โปะเลยเว้ยมัน
นี่นะครับวิธีการบัฟผลไม้ปีศาจนะ
ลอยได้เลย
นี่ครับเราต้องมีอย่างน้อยหนึ่งผลนะในโทรศัพท์ก็ทำได้แต่ทำยากหน่อยนะ อย่างน้อยหนึ่งผลนะครับ
ใช่
แล้วก็ผมจะลองใช้ผลกุลานะครับ สุ่มให้ได้กุลาก่อนกุลาขอร้องกุลากุลา น้ำแข็ง
มึงต้องพูดว่าน้องหลามเว้ยเพราะน้องหลามก็คือกุละ
น้องหลามน้องหลาม เฮียนสายฟ้า
<laughs> น้องหลามเป็นสายฟ้าว่ะ
สายฟ้าแสนโวลต์
โอเคเราจะบักทุกผลเลยอะขอร้องละ บุบ
น้องหลาม
เกลือ อ่ะเราจะสอนบักผลกันนะครับอย่างแรกนะครับเรากดกินนะกดกิน กดกินแล้วนะครับแล้วก็สับเป็นผลไม้ปีศาจที่เราใช้อยู่นะ แล้วกด ZXCVF นะครับกดพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะ ปึ๊บ
ไอ้ตกตกตก
เนี่ย ติดติดติดทีนี้ผมติดละเห็นไหม
ดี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 
ว้าวใช้ได้หลายผลนะครับแต่ถ้าเกิดตายก็จะหายไปเหมือนเดิมแต่คราวนี้ผมจะลอง
ดีดี
ดีจี
ใช้ผลน้ำแข็งนะ ปึ๊บอย่างนี้นะครับ
ไอทีรีนิ
นะปึ๊บ โอเคติดละ นี่ครับแล้วก็สามารถใช้ผลซับได้เลยนะอ่ะ
กูจะขึ้นเกาะฟ้าไม่ได้เลย
ผลสายฟ้านะครับ นี่นะติดนะใช้ได้มากสุดถึง2ผลนะครับ นี่นะปรับปรับ ปรับปรับปรับอะไรพวกเนี้ย เห็นไหมมันแบบ บั๊กอย่างงี้ก็ได้นะครับ
มันเหรอวะเนี่ยประทัด
ไหนเห็นไหมคลิปนี้ก็ ยังไม่จบหรอกเชื่อกูไหม
จะเป็นเท่านี้ ไม่เชื่อ
ก็แล้วแต่ โอเคเราจะมาสอนฟาร์มต่อนะกันนะครับ
เกาะตรงข้ามมันขึ้นยากจังวะ
เกม
คือคลิปผม
เอ้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
เมื่อกี้มันบอกว่าความจำเต็มเลยไม่สามารถอัดได้นะ เดี๋ยว ทุกคนนะครับที่ฟาร์มเวลมานะฟาร์มเวลมานะโอ้ย สอนฟาร์มเวลเบื้องต้นแล้วกันชื่อคลิป นี่นะทุกคนเกิดมาใช่ไหมครับจะเกิดตรงสีชมพูตรงนั้นแล้วก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยซื้อมาเลย0 บาทนะ แล้วก็ฟาร์มจนกว่านี้นะที่จะซื้ออันนี้ได้นะครับซื้อโอ้ยซื้อคาตานะ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมไปก่อนต่อไปเลย พอซื้อคาตานะ 1,000 บาทนะครับคนที่เล่นนะครับก็กด Q แดชไปเลยแต่คนที่ไม่เล่นโทรศัพท์ก็ ซื้อ เรือฟรีไปนะครับแล้วก็ไปเลย แล้วพอเราไปถึงเกาะบาร์กี้ผมขอ ตัดไปตรงเกาะบาร์กี้ก่อน นี่นะแล้วพอมาถึงนะ
นะเขามึงนะ
ว้าวว้าวว้าว ว้าว นี่นะ มาถึงปุ๊บแล้วก็ฆ่าบอสแชงกี้นะครับเอ้ยไม่ใช่บอสแชงกี้ บอส บาร์กี้นะพอฆ่านะครับ เราเปิดมานะครับเราไม่ต้องอัพเรื่องสิ้นเราอัพแค่เลือดก็พอนะครับ อัพแค่เลือดก็พอเพราะว่ามันเราตีมันเข้าอยู่แล้วนะ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืม save ด้วยละแถวนี้ แล้วนี่มันขายอะไร ไม่มีชื่อ
หายตัว
ว้าว Dark Step
เอ้ย Dark Step เลยเหรอเดี๋ยวกูซื้อไปไหน
เฮ้ย มานี่นี่นี่ ใส่ไปรัวๆไปเลย
โอเค ตาย
เกมพลัส
แล้วพอฟาร์มเวลนะครับฟาร์มเวลไปเรื่อยๆนะ
ซื้อเกมพลัสสองผืน
ฟาร์มเวลจะได้ประมาณ
บอสเหยียบหน้ากูตาย
สัก100ขึ้นก็พอละ ประมาณสัก100นะ แต่ว่าต้องขยันหน่อยแล้วกัน แต่ถ้าเกิดคนที่อยากแบบฟาร์มแบบสบายๆชิวๆก็
รัวๆไปเลย
ทุกคนมาตรงนี้นะครับ จะมีสีแดงๆนะครับ ปึ๊บ
บางทีบั๊กก็เหี้ยไปนะบางที
แล้วก็กระโดดนะฮะแล้วก็ มา save ตรงนี้นะครับ save ละอ่ะ แล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรวะ ขอลองซื้อก่อน ดาบเหรอ
เอา
อ่ะกูว่าแล้วต้องเป็นดาบ
เบล
กำลังดูเพลินๆเลยโอ้
ดาบอะไรวะ
ดาบโซโล
สุสุย
สุยเทนเซน
สุยเนี่ย
เชี่ยดาบโซโลบักนะ
ที่ร้านไหว้ว่านอะ
แล้วก็ 45,000นะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยนะครับ จนกว่าที่แบบ โอ้เชี่ย skill กาก skill ไม่ได้กากคือแบบ
ไอ้คือที่อะไรวะ
อะไรกากวะ damage
เอ้ยทำไมแบบกูแบบยืมแบบลอยมา
แต่แนะนำให้ใช้นี้มากกว่านะครับ ไอ้ดาบโซโลนะ เพราะว่าดาบโซโลมันแบบ โกงนะครับ
ไอ้บ้านอย่ามาแย่งกูตีสิ
ขอทำคลิปก่อน
กูรู้สึกบัก ผลแบบความเร็วแสงแล้วเว้ยเร็วยิ่งกว่ามืออีกไอ้ว่าน
จะเอาเงิน
นะครับ โอ้โหเฮีย skill แม่ง bug
ใครไม่ใช้ skill เชี่ยอะไรวะ
เอาละใครมาแย่งกู เล่นตัวเตแม่งนะ
ขอดูทันทีนะ
เรื่องมาก
แล้วพอค่านี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็ฟาร์มจนถึงประมาณสัก 500ไปอะ ไอ้ฟาร์มประมาณถึงประมาณสัก200-300นะครับ แล้วก็ มันจะมีเกาะไคโดนะ ถ้าเกิดใครอยากแบบรีบก็ไปเกาะหิมะ ถ้าใครแบบรีบจะจัดก็ไปเกาะไคโดเลยนะ ถ้าผมจะลองไปเกาะดูนะครับ ว่าจำนวนจะมีอะไร
ไอ้เกาะหิมะต้องใช้ฮาคิใช่ไหมว่ายว่าน แต่กูไม่มีฮาคิอ่ะ จบละชีวิต น่าจะซื้อคอมมาเล่นได้แล้วมั้ง
เออ มึงซื้อคอมได้แล้วเนาะฟ้า
ไม่กูเก็บเงินดีกว่า ซื้อคอมมาเล่น ซื้อโน้ตบุ๊ก 4-5 พันมาเล่น
มึงแน่ใจนะจะซื้อ 4-5 พันอะ
อย่างน้อยก็เล่นได้ เออ
แล้วพอฟาร์มเสร็จนะครับ แล้วมีเงิน แล้วก็ได้เงินมา1 ล้านนะครับ โอ้ยเฮียทำไมเบลลี่เหลือแค่นี้วะ เอากูจำได้ละ
เก็บเงินเองเก็บเงินเอง 2,000 ไงเขาไม่ให้ 4,000
กูใช้เอาติคลิกซื้อดาบ แล้วก็เงินก็หายไปหมดเลย
ดาบมันเป็นแบบเล่มหรือว่าอะไรวะให้กันได้ไหม
ให้กันไม่ได้
โอนู แล้วเกาะอะไรวะอยู่กันเดียว
พอจะเอาติคลิกซื้อดาบ ไม่นะ มันเกมดีทีวีนี่หว่า
เกมดีทีวีพระคุณ
เอ้า แล้วกูก็ drop
อย่างนี้ไงว่าแบบเก็บเงินซื้อคอมเองประมาณสัก
ฮะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้เผลอกด
2,000 ไง
drop อันนั้นอะ ผลไม้ปีศาจที่กูกินไปแล้วอะ
หึ
ฮะ
วัดเด วัดเดอะแมว
หนานี่สุดเลยเอ้ากู save แล้วไม่ใช่เหรอวะ ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ฮะ
หนานี่สุดเลย
แมวกิน
แล้ว
แมวกินหมาหัวตรงกระบุ้งบุ้ง เอ้าทำไมกู เวล ทำไมกูเวล10ใบวะ วัดเดอะเฮล เฮ้ยทำไมกูเวล19ใหม่วะตอนนั้นกูเวล50แล้วนี่หว่า เอ้าหมื่นแล้วนะเกม
ลองไปเกาะเผ่ามิงอยู่นะครับไอเผ่าสัตว์อะ
โค
แล้วก็ฟาร์มถึงประมาณสัก
ก็มี
200-300นะครับฟาร์มจนเกาะก็อตเอเนลอะแล้วคลิปที่เหลือผมก็จะขี้เกียจบอกนะครับไอ้บอกคลิปหน้า แล้วก็จะมีเกาะทอยไฟเกาะนะครับ
เอ้า เริ่มมาบักเหรอวะไอ้วาด
นู่น อย่างไกลเลย
ทำไมกูรีเวลใหม่วะกูมีปุ่มรีเวลด้วยเหรอวะเนี่ย เพิ่งรู้
ดาบโซโลไว้ฮะ 450,000หรือ4,500,000วะกู อะไรกันแน่วะ
4,700,000
นะไปเลยไปเลยอ่ะเห็นตีนมันละ จริงๆตีนมันยืดอยู่นี่ครับมันยืดลงไปในน้ำนะครับตีนไอ้ฉลามเนี่ยไอ้ไม่ใช่ไอ้ฉลามชาร์กเนี่ยตีนมันยืดลงไปในน้ำเลยนะผมบอกเลย แต่ว่า
จุ่มน้ำไง
โอเคผมจะลองขึ้นไป ว้าว
ซีทีที
ยังไม่อัปเดตทีวีนี่หว่า ขอตำรวจก่อนว่าแถวนี้มีอะไร
เกาะท้องฟ้า เกาะท้องฟ้าขึ้นยังไงวะไอ้ว่าน
มึงไปตรงเกาะท้องฟ้ามันจะมีที่วาร์ปอยู่ ในการ์ตูนแม่งลำบากยากเย็นในเกม ง่ายแสนเข็ญแต่ก็ยากอยู่เลยเพราะว่าก็อตเอเนลเก่ง
ก็เอนวยหัวคิว
นะก่อนนี้ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบาย
ทำไมมันมีเอฟเฟกต์
Five, six, 7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.